สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาคณิตศาสตร์ ผมอาจารย์เก่งวิบูลย์ธัญจากภาควิชาคณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้เราจะมาพูดถึงคณิตศาสตร์ประยุกต์2นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะก็ลองมาดูโจทย์การนับกันต่อนะครับจากคราวที่แล้วนะครับเราพูดถึงการนับไปแล้วก็ยังมีโจทย์การนับที่เหลืออยู่อีกนะครับ ลองมาดูโจทย์นะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็น รอบเดือนมีนาคม 2568 นะครับโจทย์บอกว่า สมมุติว่านักเรียนนะครับต้องการทาสีเล็บทั้ง 5 นิ้ว ของมือซ้ายนะครับของมือซ้าย นะด้วยสีแดง สีส้มนะครับหรือสีชมพู นะครับนะก็คือสีมีทั้งหมด3สี นะครับนะมีสีทั้งหมด3สี นะครับมีสี3สี นะครับแล้วก็ ทาเล็บนะครับ โดยทานิ้วละ1สีนะครับก็คือไม่มีการทาสีมา2สี3สีนะครับไม่มีการ ผสมสีกันนะครับ และ มีเงื่อนไขว่าไม่ทาเล็บของนิ้วที่อยู่ติดกันด้วยสีเดียวกันนะครับ อาจไม่จำเป็นต้องใช้ครบทุกสีนะครับก็คือ5นิ้วนี้อาจจะทาสีแดงหมดเลยก็ได้นะครับนะหรือสีส้มหมดเลยก็ได้นะครับแต่ว่า นิ้วที่ติดกันนั้นห้ามมีสีซ้ำกันนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็นิ้วก็จะมี5นิ้วนะครับก็จะมี ถ้าเอามือซ้ายนะครับนะขวาสุดก็จะเป็น นิ้วโป้ง นะครับ นิ้วชี้ นะครับนิ้วกลาง นะครับนิ้วนาง นะครับแล้วก็นิ้วก้อย นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของนิ้วที่ นักเรียนจะทาสีนะครับคำถามก็คือนักเรียนจะมีจำนวนวิธีในการทาสีเล็บทั้งหมดเท่ากับเท่าใด นะครับก็ วิธีการนะครับก็คือ เราจะเนื่องจาก โจทย์บอกว่าไม่ทาเล็บของนิ้วที่อยู่ติดกัน เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มจากนิ้วโป้งก่อนนะครับ นะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราเลือกนิ้วกลางก่อนมันจะมีนิ้วที่อยู่ทั้งซ้ายและขวานะครับอาจจะดูลำบากนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูจากทานิ้วโป้งก่อนนะครับ จากขวาไปซ้ายนะครับหรือจะทานิ้วก้อยก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับซ้ายไปขวาก็ได้ นะครับเราก็จะ มีนิ้วที่ติดกันเนี่ยนะให้พิจารณา ก็มีแค่ข้างเดียวนะครับตลอดนะครับก็คือเราเดี๋ยวเรานั่งจะ เริ่มทาสีไล่ไป ตั้งแต่นิ้วโป้งนะครับนิ้วชี้แล้วก็มานิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับเพราะฉะนั้นงานของเราก็จะเป็นขั้นๆนะครับงานขั้นแรกก็คือ ทาสีนิ้วโป้งก่อนงานขั้นที่2ทาสีนิ้วชี้งานขั้นที่3ทาสี นิ้วกลางงาน ขั้นต่อมาก็นิ้วนางแล้วก็งานขั้นสุดท้ายนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็งานยังไม่เสร็จเราก็เอามาคูณกันนะครับทีนี้เรามาดูนิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งก็สามารถเลือกทาได้ทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับนะก็เป็น3วิธี นะครับนะได้3วิธี นะครับจะเอาสีแดงก็ได้สีส้มก็ได้หรือสีชมพูก็ได้ นะครับ ทีนี้งานขั้นต่อมานะครับก็คือทาสี ที่นิ้วชี้นะครับทาสีที่นิ้วชี้เนี่ยนะครับก็ ต้องไม่เลือกสีที่ซ้ำกันเพราะว่านิ้วชี้มันติดกับนิ้วโป้งนะครับนะก็คือโจทย์บอกว่า ไม่ทาเล็บของนิ้วที่อยู่ติดกันด้วยสีเดียวกันนะครับว่านิ้วโป้งนั้นจองไปแล้วใช่ไหมครับจองไปแล้ว1สี นะครับนะจองไปแล้ว1สีมันนิ้วชี้นะครับนะมีทั้งหมด3สีนิ้วชี้ก็เหลือตัวเลือกไม่มากนะครับก็เหลือแค่2สีเท่านั้นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเราสามารถ เลือกทานิ้วชี้ได้2วิธีด้วยกันนะครับ2วิธีด้วยกัน ทีนี้พอเรางานขั้นที่2นะครับนะก็ เป็นนิ้วชี้ก็ได้2วิธี ทีนี้งาน ขั้นที่3นะครับนิ้วกลางนะครับตรงนิ้วกลาง นะครับ นะนิ้วกลางก็คืออะไรครับนิ้วกลางก็คือ งานที่เราทำไปแล้วเนี่ยนิ้วชี้นะครับนะเราทาไปแล้วทีนี้นิ้วชี้จะทาสีอะไรก็ได้นะครับ นะแต่ว่าต้องไม่ซ้ำกับนิ้วโป้งถูกไหมครับนะแต่ว่าโอเคมันจะเป็น สีอะไรก็ช่างมันนะครับนะจะเป็นสีอะไรก็ช่างมัน อาจจะเป็นสีแดงก็ได้นะครับนะถ้ามันเป็นสีแดงนะครับนิ้วกลางก็ได้แค่สีส้มหรือสีชมพู นะครับเพราะฉะนั้นงาน นะครับในการทานิ้วกลางสีที่เลือกได้ก็คือก็ได้2วิธีเหมือนกัน นะครับอันนี้ต้องระวังไม่ใช่1วิธีนะครับนะไม่ใช่ว่าไม่ให้ซ้ำกับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ นะครับมันต้องไม่ซ้ำกับนิ้วกลางไม่ซ้ำกับนิ้วชี้เฉยๆนะครับไม่ใช่ ต้องไม่ซ้ำกับนิ้วโป้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่1วิธีนะครับต้องเป็น2วิธี นะไม่ว่านิ้วชี้จะเลือกอะไร นะครับมันก็จะเหลือวิธีอยู่แค่2วิธีสำหรับนิ้วกลางนะครับ นะเพราะว่าสีมีทั้งหมด3สีนะนิ้วกลางกับนิ้วชี้สีห้ามซ้ำกัน นะเพราะนักเรียนก็จะเห็นแพทเทิร์นแล้วนะครับว่านิ้วนางก็เหมือนกันนะครับนิ้วนางก็จะเหลือสีให้เลือกได้อีกแค่2สีนะครับขอให้ไม่ตรงกับ สีที่นิ้วกลางเลือกไปนะครับนั่นคืองานขั้นที่4นะครับงานขั้นสุดท้ายงานขั้นที่5ก็คือทาสีของนิ้วก้อยนะครับก็ได้2วิธีเหมือนกันนะครับนะก็ขอให้เป็นสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีที่นิ้วนางเลือกไปนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามันอาจจะมีสีแดงอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มีสีแดงอยู่ตรงนี้อีกก็ได้ขยับมาตรงนี้ก็ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นจำนวนวิธีทั้งหมดนะครับนะอันนี้คือขั้นตอนเป็นขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนวิธี นะครับก็จะเท่ากับนะครับ2คูณ2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ3นะครับ เป็น16คูณ3นะครับ2กำลัง4ได้16 16คูณ3ก็ได้48นะครับวิธีนั่นเองนะครับจำนวนวิธีก็จะเท่ากับ48วิธีนั่นเอง นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ถ้านักเรียน วาดแผนภาพดีๆแล้วก็ เขียนนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับแล้วก็ พิจารณาเงื่อนไขดีๆก็นะครับก็จะได้คำตอบออกมาเป็น48นะครับ โอเคนะครับก็ลองมาดูข้อต่อมานะครับข้อต่อมานะก็ยังเป็น โจทย์เกี่ยวกับหลักการนับอยู่นะครับนะข้อนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับ นะโจทย์บอกว่า ใน ตารางขนาด3คูณ6ดังรูปนะครับก็คือเรามี ตาราง3คูณ6นะครับ6 3 18ก็มี18สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส18อันนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด1คูณ1อยู่18รูปนะครับ โจทย์ถามว่า จำนวนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากในตารางทั้งหมด ที่ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับเท่าใด นะครับ นะจำนวนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากในตารางทั้งหมดที่ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับเท่าไหร่ ครับนะเพราะฉะนั้นนะครับนะวิธีการ อันนี้ก็คือจำนวนที่ไม่ใช่นะครับเราก็อาจจะหา จำนวนทั้งหมดนะครับแล้วก็จำนวน ลบจำนวนรูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะครับก็ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นขั้นแรกนะครับเราจะหาจำนวนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะครับว่าได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ขั้นแรก นะครับจะหา จำนวน นะครับ รูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสก่อนนะครับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับทั้งหมดก่อน นะครับ นะก็ลองมาดูว่าจะหาได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็นับเลยนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับที่ สามารถที่จะหาได้นะครับนะก็คืออันนี้มันตารางขนาด3คูณ6นะครับเพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป็นไปได้นะครับก็ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาด1คูณ1ครับเป็นไปได้ นะครับขนาด2คูณ2ก็ได้อยู่ นะครับขนาด3คูณ3ก็ยังได้อยู่นะครับแต่ว่าขนาด4คูณ4นะครับ4คูณ4นะไม่ได้แล้วนะครับนะเพราะว่า ความ กว้างนะครับนะหรือว่าส่วนสูงตรงนี้นะครับมันได้แค่3นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี อยู่จำนวน รูปแบบของจำนวนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็จะมี3รูปแบบนี้ขนาดต่างกันนะครับเรามาดู1คูณ1ก่อน1คูณ1นั้นง่ายนะครับ1คูณ1ก็คือ ก็เอา3คูณ6เลยเป็น18นะครับก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18นะครับก็คือได้18รูปนะครับ18รูป18รูปอันนี้ก็วงเล็บไว้อันนี้ก็คือขนาด1คูณ1นะครับแล้วก็บวกกับ ต่อมานะครับเราจะหา ขนาด2คูณ2นะครับหาขนาด2คูณ2นะครับทีนี้ขนาด2คูณ2เราจะนับอย่างไรนะครับ เนื่องจากตารางขนาดมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้มือนับเลยนะครับก็คือวาดภาพเอานะครับ2คูณ2นะครับ2คูณ2ก็ถ้าเกิดเรา เล็งดีๆนะครับ นะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ2คูณ2อันนี้ก็1รูป นะครับ นะอันนี้1รูปที่เป็นไปได้ นะครับ แล้วก็ ขยับมาทางขวาขยับมาทางขวานะครับแล้วก็อันนี้ก็2รูป นะครับที่เป็นไปได้ นะครับแล้วก็ขยับมาอีกอันนี้ก็3รูป นะครับที่เป็นไปได้นะครับแล้วก็ขยับมาอีกอันนี้ รูปที่4ที่เป็นไปได้นะครับขยับมาอีกอันนี้ก็เป็นรูปที่5ที่เป็นไปได้ นะครับอันนี้มี5รูปแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามันก็จะ โยงกับข้างบนได้นะครับก็เป็นรูปที่6รูปที่7นะครับอันนี้ขนาด2คูณ2นะครับ รูปที่8รูปที่9นะครับแล้วก็รูปที่10นะอันนี้คือนั่งไล่นับเอาเลยนะครับ ก็ขนาด2คูณ2ก็จะมี10รูป นะครับขนาด2คูณ2ก็จะมีอยู่10รูป แล้วก็อันสุดท้ายนะครับนะขนาด3คูณ3นะครับขนาด3คูณ3ขนาด3คูณ3นะครับก็ นั่งนับเหมือนเดิมนะครับก็คือ 3คูณ3นะครับก็ต้องใช้ความสูงตรงนี้เต็มๆเลยนะครับนะก็ค่อยๆเลื่อนเอานะครับ3คูณ3ก็อันนี้ รูปที่1นะครับอันนี้ก็คือ3คูณ3ต่อมาขยับไปทางขวา1ช่องนะครับอันนี้ก็เป็น3คูณ3รูปที่2นะครับขยับไปทางขวาอีก1ช่องนะครับเป็น3คูณ3รูปที่3นะครับ ขยับไปทางขวาอีก1ช่องก็เป็น3คูณ3รูปที่4นะครับหมดแล้วนะครับขยับไปไม่ได้แล้วล้นนะครับเพราะฉะนั้น3คูณ3ก็จะมีทั้งหมดอยู่4รูปด้วยกัน นะครับ นะเพราะฉะนั้นนี้ก็คือ จำนวน ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเท่ากับ นะครับก็เป็น18บวก8แล้วก็บวก4นะครับก็จะกลายเป็น28บวก4ก็จะกลายเป็น32นะครับ28บวก4ก็ได้18บวก4 28บวก4นะครับขออภัยนะครับ18บวก10ได้28บวก4ก็เป็น32นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะหานะครับขั้นต่อมานะครับขั้นที่2ขั้นที่2นะครับ ก็คือจะหา จำนวนรูป สี่เหลี่ยมทั้งหมด นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราจะนับจำนวนรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยนะครับนะก็ อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราดูดีๆเราก็อาจจะเมื่อสักครู่นี้จัตุรัสนั้นเรานั่งไล่ ได้อยู่นะครับขนาด1คูณ1 2คูณ2 3คูณ3จำนวนรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากนะครับมันอาจจะมีขนาด1คูณ2ก็ได้ นะครับนะขนาด2คูณ1ก็ได้ขนาด3คูณ1นะมีเต็มไปหมดเลยนะครับนะแล้วเราก็ต้อง มานั่งไล่นะครับนะจำนวนรูปทั้งหมดนะ มันก็จะรวมจำนวนรูปของจัตุรัสเข้าไปด้วยนะครับ นะก็ต้องมานั่งนับทั้งหมดเลยนะครับนะแต่ว่า มันมีวิธีการ มันมีสูตรนะครับหรือว่ามันมีเทคนิคในการหา จำนวนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดนะครับนะก็ ใช้วิธีการนับนะครับก็คือ วิธีการนะครับสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ นะ เวลามันเกิดสี่เหลี่ยมนะครับมันต้องเกิดจาก เส้นนะครับในแนวนอนเนี่ย2เส้น นะครับแล้วก็เส้นในแนวตั้งอีก2เส้น นะครับมาตัดกัน นะครับ นะก็คือเส้นในแนวนอน2เส้นนะครับเส้นในแนวตั้ง2เส้นมาตัดกัน นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนดูนะครับผมอาจจะ เลือกเส้นในแนวนอน2เส้นนะครับอาจจะเลือกเส้นนี้ กับเส้นนี้ก็ได้นะครับ เส้นในแนวตั้ง2เส้นก็เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ก็ได้นะครับ ถ้าตัดแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเกิดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด2คูณ2ถูกไหมครับ หรือว่าผมจะเลือกเส้นในแนวนอนนะครับเป็นเส้นนี้ก็ได้ เส้นในแนวนอนเป็นเส้นนี้ก็ได้ นะครับหรือเส้นแนวนอนเป็นเส้นนี้นะครับแล้วก็เส้นในแนวนอนเป็นเส้นนี้ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมเลือกเส้นแบบนี้ นะครับสี่เหลี่ยม มุมฉากนะครับนะที่ผมได้ออกมาก็จะเป็นขนาด1คูณกับ4นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะ เราก็มีวิธีการนะครับในการนับจำนวนสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วนะครับก็คือ เราจะใช้วิธีการนับก็คือเราจะ เลือกนะครับนะเราก็มาดูก่อนว่าอันนี้เป็น สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับนะที่เขากำหนดให้มามันเป็นขนาด3คูณ6นะครับขนาด3คูณ6ก็อันนี้ก็เป็น ขนาด3คูณ6นะครับดูในแนวนอนก่อนนะครับ นะก็เส้นที่เราจะเลือกมาก็เลือกมา2เส้นถูกไหมครับนะเพื่อจะปิดบนปิดล่าง นะเส้นในแนวนอนที่เป็นไปได้มีกี่เส้นนะครับดูจากในรูปก็มี1นะครับมี2นะครับมี3นะครับมี4นะครับเพราะฉะนั้นมี4เส้น นะ4เส้นแต่ว่าเราจะเลือกมา2เส้นเพื่อที่จะเป็นเส้นปิดบนแล้วก็เส้นปิดล่าง นะครับเพราะฉะนั้นเรามี4เส้น เลือกมา2เส้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับนะครับ เท่ากับ4เลือก2นะครับ4เลือก2ผมใช้สัญลักษณ์นี้นะครับ ใช้เป็นวงเล็บนะครับ 4เลือก2นะครับอันนี้ก็คือเส้นในแนวนอนแล้วก็ยังไม่เสร็จนะครับงานยังไม่เสร็จก็ต้องใช้การคูณนะครับ ต้องเลือกเส้นในแนวตั้งด้วยเลือกเส้นในนอนเสร็จแล้ว เราต้องเลือกเส้นในแนวตั้งอีกนะครับ เลือกเส้นในแนวตั้งก็ต้องมานับดูว่าเส้นในแนวตั้งนั้นมีทั้งหมดกี่เส้นนะครับเส้นในแนวตั้งก็จะมี นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ7เส้นนี้นะครับเราจะเลือกมา2เส้น นะครับเพื่อเป็นเส้นปิดซ้ายปิดขวา นะครับนะเป็นเส้นปิดซ้ายปิดขวานะครับก็จะกลายเป็น7เลือก2นะครับกลายเป็น7เลือก2นะครับ นะซึ่ง ทบทวนนิดนึงนะครับนะ NCR นะครับการคำนวณ n เลือก r นะครับ ncr นะครับเขียนสัญลักษณ์นี้ก็ได้นะครับหรือจะเขียนเป็น ncr อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะเขียนเป็น cnr แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ มันก็คือ n factorial นะครับหารด้วย n ลบ r factorial นะครับ แล้วก็ r factorial นะครับ ก็ factorial ก็คือ การคูณนะครับ n factorial นะครับก็คือเอา n คูณ n ลบ1ถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับคูณไปเรื่อยๆจนถึงคูณกับ1นะครับ n เลือก r นะครับมันเหมือนกับการเรียนสับเปลี่ยนแล้วก็หารตัวที่ซ้ำกันด้วย r factorial เข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณนะครับก็อาจจะคำนวณโดยการจะเห็นว่า n factorial หารด้วย n ลบ r factorial เนี่ยนะครับมันก็จะถอยหลังนะครับ แล้วก็ n ลบ1นะครับคูณ n ลบ2คูณไปเรื่อยถึงคูณด้วย n ลบ r บวก1นะครับ ก็จะถอยหลังไป นะครับมันโดนตัดด้วย n ลบ r n ลบ r ลบ1นะครับไปเรื่อยๆนะครับนะตัวนี้ก็จะเหลือแค่ตัวนี้แล้วก็หารด้วย r factorial นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ข้างบนตัวเศษนะครับก็คือมันคูณถอยหลังมา r ตัวแล้วก็หาร r factorial เพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณ n เลือก r นะครับอย่างเช่น4เลือก2นะครับเราก็คำนวณเป็น4เลือก2ใช่ไหมก็เอา4ถอยหลังมา2ตัวก็เป็น4คูณ3นะมันเลือก2ก็หารด้วย2 factorial นะครับอันนี้ก็คือวิธีการคำนวณ นะครับแล้วก็คูณกับ7เลือก2นะครับ7เลือก2ก็7ถอยมา2ตัวนะครับ7คูณกับ6นะครับแล้วก็หารด้วย2 factorial นั่นเองนะครับ2 factorial ก็คือ2คูณ1ก็ได้2อันนี้2ตัด2ได้2นะครับ นะแล้วก็2ตัดนี้ได้6 2ตัด6ได้3นะครับก็กลายเป็น21 7 3 21นะครับแล้วก็คูณได้6นะครับก็กลายเป็น6 1 6 6 2 12นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจำนวนสี่เหลี่ยมจำนวนที่เราต้องการนะครับ นะก็คือเอา126นะครับมาลบกับ32นะครับก็จะเท่ากับ นะครับ126ลบ32นะครับก็เหลือ4นะครับก็เหลือ9นะครับ นะก็จะกลายเป็น94รูปนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบ ที่ได้นะครับก็จะเป็น94รูปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็อาจจะ นักเรียนก็อาจจะต้อง จำเทคนิคนะครับเทคนิคนี้ในการหาจำนวนสี่เหลี่ยม นะครับก็คือเลือกเส้นในแนวนอน2เส้น เส้นในแนวตั้งอีก2เส้นนะครับก่อให้เกิดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับข้อนี้ก็อาจจะ นักเรียนก็ถ้าใครยังไม่เคยเห็นเทคนิคนี้ก็จำเทคนิคนี้ไปใช้นะครับเผื่อมีการออกข้อสอบขึ้นมาอีกนะครับโอเคนะครับก็เวลาของรายการก็ หมดลงแล้วนะครับในคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมา พูดถึง หัวข้อของความน่าจะเป็นกับหลักการนับกันต่อนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ